มาดูสังขยาตัวต่อมาเมื่อกี้เราก็เรียนรู้วิธีการไปแล้วก็จตุสี่ สี่เป็นได้กี่ลิง
สาม
สี่ก็เป็นได้สามลิงเหมือน ติเมื่อกี้นี้ก็มี เป็นได้ แค่พจนะเท่านั้น คือนำหน้านาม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 ก็ต้องเป็นพจนะ ด้วยเหมือนกัน นามนามเป็นลิงอะไร สี่คือจตุก็ต้องผันลิงให้ได้ตามนามนามจากนั้นถ้าเป็นปูลิงก็เป็น จัตตาโรจัตุโรจัตตาโรจัตุโรจตุหิจตุนังจตุหิจตุนังจตุสุ ที่เป็นอิทธิลิง ก็เป็นจัตตัสโสจัตตัสโสจตุหิจตัสสนังจตุหิจตัสสนังจตุสุส่วนที่เป็นนภงสกลิงก็เป็นจัตตาริจัตตาริจตุหิจตุนังจตุหิจตุนังจตุสุ
ตาลิคาตาลิ
จากนั้นก็ อีกครั้งนึงแล้วกัน สี่ที่เป็นปุงลิงอย่างนี้
จัตตาโรจัตตาโร จัตุหิจตุนังจตุหิจตุนังจตุสุ
ฉะนั้นที่เป็นปัทมากับทุติยาจะมีสองตัวคือจัตตาโรจัตุโรจัตตาโรจัตุโร ต่อมาที่เป็นอิทธิลิงอย่างนี้ มีจตุโสไม่มีจตุโส จัตตัสโส
จัตตัสโส จัตุหิจตัสสนังจตุหิจตัสสนังจตุสุ
ที่เป็นนภงสกลิง
จัตตาริจัตตาริจตุหิจตุนังจตุหิจตุนังจตุสุ
ก็ดูวิธีการใช้งาน จากนั้นมาดูถ้ามันนับ ปุงลิงปุงลิงต้องเป็นพหุมันก็เป็นพหุด้วยแล้วก็แจกแบบปุงลิงเช่นจัตตาโรผมจะเอาตัวแรกพอที่เป็นตัวที่สองนี่ผมไม่เอาแล้วกันจัตตาโรเศรษฐิโน อ่านว่าเศรษฐีทั้งหลายสี่จัตตาโรเศรษฐิโนซึ่งเศรษฐีทั้งหลายสี่ฉะนั้นปัทมาทุติยาก็มีรูปเหมือนกัน จตุหิเศรษฐิหิด้วย เศรษฐีทั้งหลายสี่ จตุนังเศรษฐีนังแก่เศรษฐีทั้งหลาย สี่จตุหิเศรษฐีหิ จากเศรษฐีทั้งหลายสี่จตุนังเศรษฐีนัง แห่งเศรษฐีทั้งหลายสี่จตุสุเศรษฐีสุในเศรษฐีทั้งหลายสี่ ฉะนั้นนามนามเป็นปุงลิง สังขยาต้องเป็นปุงลิงตามด้วย ก็ปุงลิงก็ผมยกมา5ตัวนี้ เมื่อกี้เราเคยทำไปแล้วก็ขอผ่านไปแล้วกันมาดูอิทธิลิงบ้าง เนี่ยจะได้กระชับขึ้น อิทธิลิงก็ นามนามเป็นอิทธิลิง จตุสี่ก็ต้องเป็นอิทธิลิงด้วย ทั้งคู่เป็นโภชนะเหมือนกันจตโสนาริโย อันว่านางทั้งหลายสี่จตโสนาริโยซึ่งนางทั้งหลายสี่ จตุหินาริหิ อันนี้ก็ด้วยนางทั้งหลายสี่จตัสสนางนารีนางแก่นางทั้งหลายสี่จตุหินารีหิจากนางทั้งหลายสี่จตัสสนางนารีนาง แห่ง นางทั้งหลายสี่แล้วก็จตุสุนารีสุในนางทั้งหลายสี่ ฉะนั้นถ้านามนามเป็นอิทธิลิง ไม่ว่าจะเป็นพวกใน ที่อยู่ในแบบแจกของเราคือ13กรันและที่เป็นอิทธิลิงมีอยู่5กรัน หรือใน กติปยศัพท์หรือในอะไรก็แล้วแต่ นามนามที่เป็นอิทธิลิง สี่ก็จะเป็นแบบนี้ เข้าใจนะฉะนั้นนามนามเป็นอิทธิลิง สังขยาจตุสี่ต้องเป็นอิทธิลิงด้วยเพราะมีวิธีแจกได้ทั้ง3ลิง ส่วนที่เป็นนปงสกลิง ก็ผมเอา3ตัวนี้มาเป็นตัวอย่างก็ยกวัตถุมาแล้วกันจัตตาริวัตถุนี้ อ่านว่าวัตถุทั้งหลายสี่จัตตาริวัตถุนี้ซึ่ง
ซึ่งวัตถุ
วัตถุทั้งหลายสี่จตุหิวัตถุหิ
แต่
ด้วย
เอ้ย
วัตถุทั้งหลายสี่จตุนังวัตถุนัง แก่วัตถุทั้งหลายสี่จตุหิวัตถุหิ
แก่วัตถุหลายสี่ แต่
แต่วัตถุทั้งหลายสี่จตุนังวัตถุนัง
วัตถุหลายสี่ แห่งวัตถุทั้งหลายสี่
แห่งวัตถุทั้งหลายสี่แล้วก็จตุสุวัตถุสุ
ในวัตถุ
ในวัตถุทั้งหลายสี่ มีใครสงสัยไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี งั้นท่าน อะไรดี ท่านธุรกิจ
อาจารย์ไม่มีแน่ดูขายสาม
อันนี้มีอะไรกันนะ
ผมก็บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า สังขยาไม่มีอลปนะ เมื่อวานนี้ก็ถามมันทีหนึ่งแล้ว
ไม่ยอมมีอาจารย์ถ้ามีไม่ได้
ฮะ ผมบอกว่า มันสามารถมีได้ไหม
มันไม่ยอมมีได้
ตามประสบการณ์ของผมมีได้แต่เอาสังขยาไปรวมกับนามก่อน
เอาไปสมัคร
ไปสมัครก่อนเช่นแน่บุตรน้อยคนเดียวเอกะปุตตะหรือปุตตกะ
คุณตะก
แต่ถ้าเขียนแยกไม่ได้เพราะว่าสังขยาไม่มีอลปนะแต่เราทำอลปนะได้ไปอยู่หน้าคำนามก่อนไปรวมกันลบวิภัตติของสังขยาทิ้งไปแล้ว แล้วทำเป็นอลปนะได้
ได้
นี่ก็บอกไปตั้งแต่ครั้งก่อนแล้วไม่ได้จำเลยใช่ไหม
ตอนนี้
ตอนนี้คืออะไรแก้ตัวมา
ได้
ตัวนี้ได้แล้ว
ตอนนี้อยาก
โอเคท่านธุรกิจ ว่ามา
เดิมอีก
เหมือนเดิม เอาให้ดีกว่าเดิม
จัตตาโรปุริสา อันว่าบุรุษทั้งหลายสี่ จัตตาโรปุมุนีมุนโยซึ่งมุนีทั้งหลายสี่ อะไร ด้วยนี่อะไรนะ ตีเอจตุหิ กัญญาหิด้วยกัญญานางสาวน้อยทั้งหลายสี่ ต่อไปแก่นี่ จตุนัง
ฮะ
ใช่ไหม
มันไม่มีจตุนาง จตุนางมันต้องอยู่ใน
อ๋อ
ถ้าเป็นอิทธิลิงมันจะเป็นอะไร
จัตตัสนัง
จะตัดสนัง
จัตตัสนังนารีนังแก่นางทั้งหลายสี่
ตัวท้าย
เจ้าอากุละใช่กุละครับ ก็จตุสุ ปุเลสุในตระกูลทั้งหลายสี่
โอเคผ่าน เอาพี่ธันวา1 นาทีพอ
จัตโร มุนิโย
จัตโรธรรมา
อันว่าผู้รู้ทั้งหลายสี่ แล้วก็ จัตตโรเศรษฐีอันว่า ซึ่งเศรษฐีทั้งหลายสี่ จตุหิกัญญาหิ ด้วย นางสาวน้อยด้วยนางสาวน้อยทั้งหลายสี่ จัตตสันนัง นารีนังแก่นางทั้งหลายสี่ จตุสุปุเรสุในตระกูลทั้งหลายสี่
เนี่ยเอาให้ได้แบบเนี้ย คือพูดไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องมาเอออะเอออะไปกลับไปกลับมา พอจะได้ไหม ได้เอาท่านพานุพงศ์เลย เลยอ่ะ
จัตตาโรพระโว อันว่าครูทั้งหลายสี่ จัตตาโร ปูจัตตาโรปู จัตตาโร มุนโย ซึ่ง ผู้รู้ทั้งหลายสี่ จตุหิ รัชชุหิ ด้วยเชือกทั้งหลายสี่ จัตตสานัง กัญญานัง แก่นางสาว
น้อย
แก่นางสาวน้อยทั้งหลายสี่ จตุสุปุเรสุในตระกูลทั้งหลายสี่
เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วอ้าว ข้างหลังว่าไง ใครหรือจะเอาท่านสีใบก่อน
มาก่อนเลยครับ
เออที่
เอาอ่ะ จัตตาโรปุริสา ซึ่งมันว่าบุรุษทั้งหลาย สี่ จัตตาโรนินโย ซึ่งบุรุษทั้งหลายสี่
ซึ่งอะไรนะ
ซึ่งบุรุษทั้งหลายสี่ จัตตา จตุหิ ปัญญาหิ ด้วยนางสาวน้อยทั้งหลาย สี่
ตัวนี้แหละอาจจะผิด
จัตตะ
จะอะไร
จัตตสังนัง
จะตัดสันนัง
จัตตสานังนารีนัง แก่ หญิงทั้งหลายที่แก่หญิง
แก่อะไร
แก่นางทั้งหลายสี่
จตุ วัตถุสุ ในวัตถุทั้งหลายสี่
เห็นไหมท่านสีป้ายังได้เลยข้างหลังข้างหลังบ้ามาใคร
สี่ไป
อ้าว
ห้องน้ำ
เข้านะท่านสุราช
ไม่
อ้าวได้บอก
เอาก่อนจะเข้าห้องน้ำนี่
อ้าว เข้าน้ำมันหนีไปใช่ไหม
แน่นอน
มา
ก็เข้าก่อนไง
ครั้งที่แล้วหนีไปเลยอ่ะ แต่ว่าแต่เอ๊ะยังไม่ได้ทดสอบเลยหนีไปได้ยังไง
หนีอะไรไม่ได้หนีแค่ลืม
อ้าวมา
กลับมา
คือกำไร
เดี๋ยวข้างหลังเราก็จะไปเร็วขึ้นแล้วเร็ว
มีทั้งวันเลยนะ
จัตตาโลปุริโสอันว่าเอ้ยจัตตาโล ปุริสาอันว่าบุรุษทั้งหลายที่สลับกัน จัตตาโลมุนโยอันว่าผู้รู้ทั้งหลายซึ่งผู้รู้ทั้งหลายสี่
ซึ่ง
จตุหิ กัน จตุหิ กัญญาหิ
ด้วย
ด้วยนางสาวน้อยทั้งหลายสี่
อันนี้แหละ
จตุโส
นั่นไงจะตัดโส
สันนังคือ
จตุสนังเลย
จะตัดสันนัง
จตุสนัง นารีนัง แก่ นางทั้งหลายสี่ แล้วก็จตุสุปุริสุในตัวทั้งหลายสี่
โอเคผ่าน
มา
เท่านั้น
มาใคร
ท่านชิม
ท่านอะไรนะ
อย่า
ยังดิเดี๋ยวใกล้แล้ว
ท่านชิม
โอ้จบแล้ว
ยังเดี๋ยวขออีกข้างหลังด้วย
จัตตาโล
อ๋อมันใหญ่
จัตตาโลวิญโย พระพุทธเจ้าทั้งหลาย
อะไรจัตตาโรมุนิโน
วินยุ
วินยูโน
พระพุทธเจ้าทั้งหลายสี่ แล้วก็จัตตาโลเตติโน ซึ่งเศรษฐีทั้งหลายสี่ จตุหินารีหิ
จตุหินารีหิ
ในจัตโตเลย
ก็ด้วยไง ด้วยนางทั้งหลายสี่
เออใช่
จตสันนังกัญญานัง แก่อะไรนะนางสาวน้อยทั้งหลายสี่ จตุสุวัตถุสุ นายวัตถุทั้งหลายสี่โอ้
โอเค เดี๋ยวคนที่เหลือก็ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวขอใช้บทเรียนอื่นต่อแล้วกัน อันนี้คือก็พอได้แล้วเดี๋ยวเราได้ต่อสังขยาตัวอื่นอีกมันมีหลายตัว